ข้าวต้มปลาช่อนของลุงจุ่นก็ได้แล้ว พร้อมตักเสิร์ฟได้เลยกลิ่นหอมโชยขึ้นมาจมูกเลย จะน่าทานมากๆเลย ลูกหลานและผู้ชมเอาไปทำทานกันได้ ไม่ผิดหวังอีกเมนูหนึ่งสูตรเร่งด่วน แต่สำหรับที่ลูกหลานตักมาใส่ถ้วยแล้วจะเอาไปปรุงแต่งจะใส่ กระเทียมเจียวน้ำตาลพริกป่นน้ำส้มตามใจชอบได้เลย ครับสวัสดีครับ เจอกับลุงจุ่นเช่นเคย ลูกหลานและผู้ชม วันนี้ลุงจุ่นจะทำข้าวต้มปลาช่อนแบบง่ายๆ เพราะพอดีลูกหลานและพี่น้องเขามาก็เลยไม่ได้เตรียมอะไรไว้ พอดีมีปลาช่อนแล้วก็เลยจะทำให้เขาทานกัน ส่วนอันนี้สามเกลอลุงได้ตำเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วสามเกลอก็มีกระเทียมพริกไทยรากผักชี ที่จะเอาไปทำข้าวต้มปลาช่อน ข้าวต้มปลาของจุนวันนี้ก็เป็นสูตรที่เร่งด่วนลุงจุนจะใช้ฟ้าไทย ทำน้ำซุป ของข้าวต้มปลา ฟ้าไทยก็เป็นสูตรน้ำใส เนี่ยสูตรน้ำใสที่ลุงจะใช้ทำข้าวต้มปลา ลูกหลานตามดูได้เลย ตอนแรกเลยก็ตั้งหม้อเอาน้ำมันหยอดลงไป แล้วก็เอาสามเกลอที่เราตำไว้นี่ใส่ลงไป เพื่อไปผัดให้สามเกลอเนี่ยหอม หอมเลยผัดเขาให้หอมเลยแต่วันนี้จะมืดหน่อยนะเพราะว่าลุงทำ ตอน ค่ำแล้ว เนี่ย ผัดสามเกลอถ้าจะทำข้าวต้มเราต้องเอาสามเกลอมาผัดกับน้ำมันเนี่ยผัดให้หอมเลย สามเกลอที่ลุงผัดนี่มีกระเทียมพริกไทยรากผักชีที่เราเอามาผัดให้หอมเพื่อจะทำน้ำซุปไปทำข้าวต้มปลา เนี่ยผัดให้หอมรสชาติเขาจะ อร่อยเลิศเลย หลังจากที่เราผัดสามเกลอหอมแล้วเราก็จะเอาปลาช่อนที่เราได้แล่ทำความสะอาดเนี่ยใส่ลงไปเลยเพื่อไปผัดกับสามเกลอ คลุกเคล้ากับสามเกลอนี้ให้หอมถ้าเราทำแบบนี้เนื้อปลาจะหอมเพิ่มขึ้นมากๆเลยนี้ก็ได้แล้วเนื้อปลาก็แข็งขาวขึ้นมาทีนี้เราก็จะเอาน้ำเปล่านี่ ใส่ลงไปเลย ใส่ไปให้พอกับที่เราต้องการ โอเค แค่นี้ก็พอแล้ว เราก็คนอีกสักเล็กน้อย เพื่อไม่ให้สามเกลอเขาติดก้นหม้อ นั้นก็เอาฝาปิดพักไว้ให้น้ำเดือด ตอนนี้น้ำเราเดือดดีแล้ว กำลังกลิ่นหอมขึ้นมาเลย แต่ที่มีฟองนี้ไม่ต้องตักออกนะ มันเป็นฟองของสามเกลอ ทีนี้ก็ใส่ฟ้าไทยลงไปเลย น้ำนี้ประมาณ 7 ลิตรเนี่ย ใส่ไปได้เลยหนึ่งห่อ เนี่ย ใส่ลงไปเลยให้หมดเลย รสชาติจะเข้มข้นและจะอร่อยมากเลย คนคน แล้วก็จะเอาข้าวสวยนี่ใส่ลงไปเลย เนี่ย ใส่ลงไปเลย ข้าวสวยเนี่ยใส่ลงไป เนี่ย ตักใส่ลงไปเลย กลิ่นหอมโชยขึ้นจมูกเลย ข้าวต้มปลาสูตรเร่งด่วนของลุงจุ่น รับรองว่าก็อร่อยอีกเมนูหนึ่ง แล้วก็คนให้ข้าวสวยของเราได้แตกกระจาย จากที่เราได้ใส่ข้าวสวยลงไป รสชาติเราชิมแล้ว ถ้ายังไม่ถูกใจก็เพิ่มเติมรสชาติได้เลย เนี่ย โอเค จากนั้นเราก็จะใส่ผักลงไป ท้ายนี้ลุงก็จะใส่ขึ้นฉ่าย ต้นหอมผักชีที่เราหั่นไว้นี้ เราไม่ต้องหั่นละเอียด หั่นพอเนี่ยขนาดนี้จะสวยงาม เนี่ยใส่ลงไปเลย เนี่ยใส่ลงไป พอใส่ลงไปแล้วเราก็คนนิดหน่อยเนี่ย คนให้เขากระจาย กลิ่นหอมขึ้นจมูกเลย น่าทานมากๆ เลย ข้าวต้มปลาสูตรเร่งด่วน ข้าวต้มปลาช่อนของลุงจุ่นก็ได้แล้ว พร้อมตักเสิร์ฟได้เลย กลิ่นหอมโชยขึ้นมาจมูกเลย จะน่าทานมากๆ เลย ลูกหลานและผู้ชมเอาไปทำทานกันได้ ไม่ผิดหวังอีกเมนูหนึ่ง สูตรเร่งด่วน แต่สำหรับที่ลูกหลานตักมาเสิร์ฟใส่ถ้วยแล้ว จะเอาไปปรุงแต่ง จะใส่กระเทียมเจียว น้ำตาล พริกป่น น้ำส้ม ตามใจชอบได้เลย อร่อยแน่นอน สูตรนี้